สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนทุกสินทรัพย์ไปกับเราค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะไปร่วมพูดคุยนะคะ กับ Full Time Trader ชั้นนำของประเทศ ถึงสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยที่ทำจุดต่ำสุดในรอบ ห้า ปีค่ะ ในขณะเดียวกันความเสี่ยงนะคะ ยังมารุมล้อม สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะคะ สถานการณ์ของตลาดบ้านเราจะมีโอกาสลงไปในจุดต่ำสุดบริเวณไหนนะคะ ในขณะเดียวกันทั้งนักลงทุนก็ดี นักเก็งกำไรก็ดี ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์นะคะ จะต้องมีการรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรเพื่อเป็นผู้ชนะไปติดตามได้ในช่วงของ Wealth Talk นะคะ พูดคุยกันกับคุณซันกระทรวงจารุศิระผู้ก่อตั้ง Super Trader ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ซันกระทรวงจารุศิระแล้วค่ะ พี่ซันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวย
ค่ะ พี่ซันคะ วันนี้ชวนมาพูดคุยหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะทำจุดต่ำสุดในรอบ ห้า ปีย้อนกลับไปเหมือนช่วงโควิดเลยนะคะ พี่ซันประเมินตลาดในปีนี้ยังไงบ้างคะ เรายังมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงทำจุดต่ำสุดใหม่ไหมคะ
เอ่อผมขอแชร์กราฟนะครับ
ค่ะ
โอเค ปัจจุบันเนี่ย SET Index อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุด อันนี้เอาแบบ real time นะ พีอี
ค่ะ
อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า เท่า คำถามคือ พี อี สิบห้าจุดเก้า เท่าเนี่ยเรียกว่าถูกหรือแพง เอ่อผมอยากให้ไปดูกราฟ time frame month นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นกราฟ time frame month นะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเปิดมาแล้ว ห้าสิบ ปี ก็เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีนี้ก็ สามสิบ เมษายนเนี่ยครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดี จะเห็นว่ามันเคลื่อนที่เป็น
ค่ะ
cycle cycle เนี่ย ถ้าเราดูจากจุดต่ำสุดของ พี อี ratio ของแต่ละรอบเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ เท่านะครับ จุดต่ำสุด
ค่ะ
ซึ่งเกิดในยุคของต้มยำกุ้ง ก็ตั้งแต่ปีช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มาต่ำสุดอีกทีหนึ่งก็คือ พี อี หก เท่า ก็คือช่วง Hamburger Crisis นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่มันลงไป เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ย ก็ พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบสาม เท่า ดังนั้นถามว่าปัจจุบัน พี อี ถูกหรือยัง ผมมองว่ามันมันมันไม่ได้ถูก
อืม
แต่ พี ตอนเนี้ยของตลาดมันค่อนข้างที่จะโดน distort ด้วยหุ้นเดลต้าแล้วกันระบุเลย
ค่ะ
เพราะเดลต้าเนี่ยเป็นหุ้นที่มีค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ พี อี เดลต้าประมาณ ห้าสิบ เท่า ดังนั้นถามว่าเอ่อถ้าเกิดมองในแง่ของ scenario ครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ ถ้าตลาดเนี่ยผมผมใช้กราฟเทคนิคตี trend line เนาะ
ได้ค่ะ
นี่คือ trend line ของตลาด
ใน time frame ไหนคะ
นะครับ
อันนี้
time frame month
ค่ะ
เอ่อหุ้นเนี่ย worst case มันจะลงได้ถึงประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ จุด
อืม
หกร้อยเจ็ดสิบ จุดตอนนั้นนะ พี อี ของตลาดจะเท่ากับ แปด เท่า คือถ้าเกิดสมมติว่าในช่วง
ค่ะ
crisis พี อี ของตลาดจะต่ำขนาดนั้นเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็ตีอีกเคสหนึ่งก็คือตีจากตอนรอบของโควิดนะครับ ซึ่งตอนนี้มันหลุด
ค่ะ
neckline ของโควิดลงมานะครับ ถ้ามันกลับไปยืนแถวพันสองไม่ได้เนี่ย แนวรับต่อไปก็อยู่ที่ประมาณพันจุด
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้น พี อี ก็จะเท่ากับประมาณ สิบสาม เท่า ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ ดังนั้นถามว่าถ้าถ้าให้ผมมองเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่ามันสามารถเกิดได้ สาม กรณีก็คือ หนึ่ง worst case ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย อาจจะลงมาถึงประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ จุด พี อี ของตลาดจะประมาณ แปด เท่า
ค่ะ
สอง ก็คือ standard case เนี่ยอาจจะลงมาแถวประมาณ หนึ่งพัน จุด เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพัน อาจจะมี overlap บ้าง พี ตลาดอยู่ที่ สิบสาม เท่า แต่ถ้า best case best คือดีที่สุดเนี่ย ผมมองว่าอันนี้คือจุดต่ำสุด และทำ overlap กลับขึ้นไปยืน พันสองร้อย ใหม่ เพราะว่าถ้าเราดูในช่วงรอบหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย ไอ้ตรง พันสองร้อย จุดก็เป็นแนวรับสำคัญที่สัมผัสบ่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูจากกราฟเทคนิคจริงๆเนี่ย
ทีนี้
ถ้ามันกลับไปยืนแถว พันสองร้อย ไม่ได้ ผมมองว่าโอกาสที่มันจะลงไปแถว หนึ่งพัน มีมากกว่า
ค่ะ ทั้งทั้งสาม scenario ต้องมีอะไรที่ firm ไหมคะ เราจะต้องดู fundamental ประกอบ ดู fund flow ประกอบ ดูพื้นฐานเศรษฐกิจ ดูอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่ซันคะ
ดูครับ ก็เอ่อถามว่าทุกวันนี้เอ่อผมเอาฝรั่งก่อนแล้วกัน ผมว่าฝรั่งก็ขายขายสามวันซื้อวันหนึ่งขายสามวันซื้อวันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เงินที่เข้ากลุ่มของที่ยัง perform ตลาดอยู่อย่างกลุ่มแบงก์เนี่ย ก็เหมือนกับเขาจะเลือกเลือกซื้อกลุ่มมากกว่า แต่อย่างกลุ่มอื่นเนี่ยเขาเหมือนกับเขาจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในมุมของรายย่อยเนี่ย ผมว่ารายย่อย หลายคนก็ติดดอยอยู่ คือไม่มีกำลังซื้อ แล้วก็บางคนก็อาจจะสาปส่งตลาดหุ้นไปแล้วก็ได้ก็คือเกิดวิกฤตศรัทธา แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่เชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในมุมของสถาบันเนี่ย ซึ่งผมเห็นมาตรการรัฐบาลล่าสุดก็คือให้ซื้อหุ้นแล้วลดภาษีออกกองใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็ช่วยได้บ้างแต่คงช่วยไม่ได้มาก
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่ควรทำคือก็ต้องฟื้นความเชื่อมั่นกลับมาครับ เพราะว่าฝรั่งก็ขายมากกว่าซื้อเนาะ ส่วนรายย่อยก็ ไม่ทำอะไร รายย่อยเนี่ยที่เหลืออยู่ในตลาดตอนนี้ผมมองว่าก็เป็นพวกเล่นสั้นเก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็พร้อมจะออกตลอดเวลาไม่ใช่คนที่ถือระยะยาว
ค่ะ
ส่วนคนที่ถือระยะยาวเนี่ยมันก็มีสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือยังมีเงินรออยู่เขาอาจจะมองว่ายังแพงเกินไป นะครับก็คือรอซื้ออาจจะไปรอแถวพันจุดบางคนก็บอกไปรอซื้อแถวหกร้อย เจ็ดร้อยจุด นะครับ แต่กลุ่มที่ติดดอยเนี่ยก็ไม่มีเงินซื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดผมว่า scenario ที่มีความเป็นไปได้มากสุดนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณลงไปแถวประมาณพันจุดนะครับ
ค่ะ
ก่อนหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยมันจะต้อง shake out คนออกให้หมด ต้อง shake out แรงๆ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้มันยัง shake out ไม่แรงพอไงเพราะมันต้มขบมาตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมามันจะต้องมีการเปลี่ยนมือจาก คนกลุ่มหนึ่ง ไปคนอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิด smart money มันเข้ามาเมื่อไหร่อันนั้นถึงมองว่าอาจจะเป็น จุดจบของตลาดขาลงรอบนี้ครับ
ค่ะทีนี้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าความเสี่ยงในระดับที่แย่ที่สุดหกร้อยเจ็ดสิบนะคะ เราจะต้องมีสัญญาณเศรษฐกิจอะไรที่ย่ำแย่ไปกว่านี้ไหมคะหรือว่ามันจะเป็นสาเหตุอะไรคะพี่ซันที่มันจะมีโอกาสที่จะลงไปขนาดนั้นต้องเจอวิกฤตขนาดไหนคะ
ต้องเจอวิกฤตที่ไม่คาดคิดครับ คือถ้าคาดคิดไม่มีทางลงไปถึงตรงนั้นแน่นอน
อืม
เอ่ออย่างโควิดเนี่ยผมเรียกว่าเป็นวิกฤตที่ไม่คาดคิด แล้วก็เกิด ความกลัว ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมันจะลงไปตรงนั้นได้เนี่ยผมว่ามันต้องเกิดแบบโรคระบาด หรือว่าสงคราม ก็มีสิทธิ์ลงไปถึงขนาดนั้นได้ครับ
อืม ในในกรณีสุดท้ายนี่มีโอกาสเกิดน้อยใช่ไหมคะหรือว่าเราก็ประเมินกับเรื่องของปัจจัยภายนอกไม่ได้หลังจากที่คุณทรัมป์มารับตำแหน่ง
ผมว่าเรื่องสงครามอ่ะเป็นอะไรที่อันนี้อันนี้ผมโดยคิดโดยส่วนตัวนะ
ค่ะ
สงครามจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อมันมีอีกฝ่ายหนึ่งชนะขาดเท่านั้น
อืม
ถ้าสงครามระดับที่วัดกันแล้วแหลกกันทั้งคู่ผมว่าไม่เกิดเช่น ถ้าคิดว่าอเมริกาหรือรัสเซียจะยิงนิวเคลียร์ใส่กันผมว่าไม่เกิดเพราะมันพังทั้งคู่ ส่วนใหญ่ถ้าเราดูสงครามที่มันเกิดขึ้นในช่วงหลังนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจบไปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่ห้าหลังจากนั้นก็คือเป็นยุคของสงครามเย็น เป็นสงคราม proxy war นะครับ ก็คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้รบกันจริงๆก็คืออเมริการัสเซียหนุนหลัง หรืออย่าง เวียดนามก็เป็นสงคราม proxy war
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่นับสงครามเย็นเนี่ยซึ่งเป็นสงคราม proxy war เนี่ยผมสังเกตว่ามันจะเป็นประเทศใหญ่รังแกประเทศอ่อนแอกว่า ประเทศที่ใหญ่กว่ารังแกประเทศที่อ่อนแอกว่าเพื่อไปดูดทรัพยากรเขาให้หมด เพราะฉะนั้นคือในมุมของสงครามใหญ่ผมว่าไม่เกิดครับ
ค่ะ
แต่จะเกิดสงครามที่เป็น proxy war
อืม
ตอนนี้ก็มันมีหลายภูมิภาคนะครับเช่นรัสเซียยูเครน ผมเชื่อว่าให้เอานาโต้มาซัดกับรัสเซียจริงๆอ่ะผมว่ามันแหลกกันทั้งคู่ ทุกคนก็รักชีวิตตัวเองครับ แต่มันก็จะไปเกิดในพื้นที่ที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือมีความเกี่ยวข้องน้อย หรืออย่างอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยผมก็มองว่าคือรบกันไปแต่ถ้าเกิดจะให้ไปซัดกันตรงๆ อย่างอิหร่านไปรบกับอิสราเอลผมว่าพวกนี้เกิดยากเพราะมันเละเละกันทั้งคู่ครับเพราะต่างฝ่ายมันก็มีศักยภาพด้วยกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นถามว่าภาพรวมของสงครามเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่ห้าตั้งแต่มันมีสงครามใหญ่ผมว่าไม่เกิดหรอกครับ
อืม แล้วแล้วสงครามการค้านะคะ จะกดให้เซ็ตลงไปจุดนั้นได้ไหมคะหกเจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดสิบจุดเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ครับ
อืม
สงครามการค้าเป็นสิ่งที่ เรารู้กันอยู่แล้วว่ามีเรื่องของ tariff non tariff barrier เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามี
ค่ะ
ผมผมไม่คิดว่าอะไรที่ถูกคาดคิดไว้ก่อน แล้วมันจะทำให้ไปถึงตรงนั้นอะไรที่ถ้าถ้าจะกดลงไปหกร้อย เจ็ดร้อยจุดได้ผมว่ามันต้อง มันต้องเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากๆแล้วรู้สึกยังคำนวณผลความเสียหายของมันไม่เจออย่างเช่นสงครามยิงนิวเคลียร์ใส่กันเนี่ย อันนี้เราคำนวณความเสียหายไม่ได้ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ แต่สงครามการค้าเนี่ยสุดท้ายก็ มันเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วอะว่ามันก็คือการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าอเมริกา great again ก็คืออเมริกาเนี่ยคือมัน บริโภคนิยมนะครับแล้วมันก็ ขาดดุลทางการค้ามหาศาลเพราะฉะนั้นคือเขาก็ต้องตั้งกำแพงภาษีให้ คนอเมริกันหันมาใช้สินค้าตัวเอง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติครับผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นสาม scenario นี้พี่ซันให้น้ำหนักอ่าอันไหนมากที่สุดคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน แล้วก็หกร้อยเจ็ดสิบนะคะ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมให้น้ำหนักประมาณพันจุดครับ ผมให้น้ำหนักประมาณพันจุด
ค่ะให้น้ำหนักพันจุด ค่ะ ให้น้ำหนักพันจุดนะคะ ซึ่งก็จะไปเท่ากับประมาณช่วงโควิดรอบที่แล้ว หลุดพันจุดตรงบริเวณนั้นถูกไหมคะ
ใช่อาจจะมี overlap นิดหน่อย
อืมค่ะ
เพราะตอนนั้นถ้าเซ็ตลงไปพันจุด P เซ็ตอยู่ที่ประมาณสิบสามเท่า
ค่ะ
ผมก็ถือว่าเซ็ตก็ยังไม่ไม่ได้ถือว่าถูกมากนะเพราะว่าถ้ารอบของ subprime มันก็ลงไปเหลือแค่หกเท่าเอง
ค่ะ
ครับ ก็กั้นใจหน่อยครับอีกนิดเดียวก็ใกล้จบแล้ว
ในอันนี้เป็น อีกนิดเดียวนะคะ ก็อันนี้เป็นการวิเคราะห์ทั้งในเชิงของ Technical Pure นะคะ บวกกับตัว Fundamental แล้วก็ประมาณการในตัวของ พี อี ด้วย แล้วก็ดูสถานการณ์ของตลาดในการลงทุนของนักลงทุนในแต่ละกลุ่มด้วย แล้วก็มีการตีเป็น Scenario ทั้งหมด สาม Scenario นะคะ โดยพี่ซันให้น้ำหนักอันที่สองมากที่สุดก็ประมาณคือ หนึ่งพัน จุดบวกลบนะคะ ทีนี้ในแง่ของนักลงทุนรายย่อยค่ะพี่ซันเราจะต้องปรับตัวรับมือกับตลาดที่ไม่ไปไหน และยังคงมีความเสี่ยงกลับไปทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบนี้ยังไงบ้างคะ
เราต้องแยกเป็นตัวตัวอย่าง คืออย่าลืมนะครับว่าตลาดเนี่ยมันเป็นผลสะท้อนของหุ้นทุกตัวในตลาด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราจำแนกเป็นตัวตัวเราจะเห็นว่า หุ้นเนี่ยมันจะมีสามประเภทหนึ่งก็คือ outperform นะครับ
ค่ะ
outperform คือเด่นแข็งกว่าตลาดแล้วกัน สองก็คือตามตลาดนะครับสามก็คือ underperform ก็คืออ่อนอ่อนแอกว่าตลาด จะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยมันลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รอบเนี่ย จริงๆบางกลุ่มมันไม่ได้ลงนะ อย่างกลุ่มธนาคารเนี่ย บี บี แอล KBank เอส ซี บี เค ที บี ที ที บี Tisco พวกนี้มันไม่ได้ลงนะครับ ในทางตรงข้ามมันขึ้นด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่มันก็ลงนะครับ แล้วก็หุ้นหลายตัวถ้าที่ผมสังเกตช่วงนี้พอดีสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างหุ้นกลุ่มปิโตรเคมีไม่ว่าจะเป็น เอส ซี ซี ปตท จี ซี ไอ วี แอล เนี่ย มันก็เหมือนจะทำ pattern ที่เรียกว่า reversal pattern นะครับ
ค่ะ
อย่าง เอส ซี ซี เนี่ยราคามันลงมาจาก ห้าร้อยสามสิบ บาท
อืม
นะครับ ก็เหมือนจะมีแรงเด้ง rebound แต่ยังไม่กลับตัวนะครับ ถ้าเราดูใน
ค่ะ
time frame เล็กเราจะเห็นชัดเลยว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามาในกลุ่ม
กลุ่ม
ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าเราดูในในภาพของที่เป็น minor trend หรือในดูใน time frame เล็ก เราจะเห็นว่าหุ้น เอส ซี ซี เนี่ยเพิ่งเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ
ค่ะมันมัน
เพราะฉะนั้นคือในความหมายของ
ค่ะ
<coughs> ในความหมายของทางเทคนิคเนี่ย มันอาจจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า bottom out bottom out คือมันไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่แล้ว
อืม
หรือเป็น pattern ของการกลับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ในในมุมของนักลงทุนรายย่อยเนี่ย ถ้าจะ ถือ ให้เอาหุ้นกลุ่มที่ outperform ตลาด เช่นกลุ่มธนาคาร ผมยังถือว่ากลุ่มธนาคารยังเป็น safe haven ของตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเก็งกำไร ให้ไปหาหุ้นกลุ่มที่เกิดการกลับตัว
อืม
เพราะว่า upside gain ของหุ้นที่กลับตัวเนี่ยจะมากกว่า เราต้องแยกประเภทของหุ้นครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าตลาดรอบนี้มันยังต้มขบลงไปเรื่อยๆแบบนี้ผมยังมองว่า ถ้าจะถือให้ซื้อหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้น แต่ให้ซื้อจังหวะที่มันย่อ แต่ถ้าจะเก็งกำไรให้เก็งกำไรหุ้นที่เกิด reversal pattern หรือการกลับตัว แล้วก็อย่าไปไว้ใจตลาด เพราะว่าตลาดยังไงก็ยังเป็นขาลงอยู่ โอกาสที่มันจะทำ new low ก็มีครับ
ค่ะ หุ้นขนาดใหญ่ที่เกิดการกลับตัว มันจะเป็นการกระตุกทำให้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมีโอกาสที่จะกลับตัวตามด้วยไหมคะ
ถ้าหุ้นใหญ่กลับตัวไปสักระยะหนึ่งมันจะกระตุกให้หุ้นตัวกลางกลับตัวตามครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าถ้า
อืม
มันเกิดตัวอย่างอย่าง เอส ซี ซี อย่างเงี้ยถือว่าตัวใหญ่ ปตท จี ซี ถือว่าตัวใหญ่ใช่ไหมครับ แต่มันก็จะมีไซส์กลางอย่างพวก เค ซี อี ฮาน่า สวัสด์ เอ็ม ที ซี ที่เป็นตัวที่เป็นไซส์รองลงมา แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะขยับไป เจ เอ็ม ที เจ มาร์ท ซึ่งอยู่ในกลุ่มเซ็ตร้อยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเกิดการกลับตัวตามกัน ส่วนพวกหุ้นตัวเล็กๆอ่ะอย่างในตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือว่าในเซ็ตผมว่ายังไม่กลับตัวครับ เพราะพวกนี้คือ มันใช้พลังของของเจ้ามือมากกว่าพลังของต่างชาติ
ค่ะ ทีนี้
ดังนั้นถ้าเกิดเม็ดเงินจะเข้ามันจะเข้าตัวใหญ่ก่อนแล้วค่อยไปตัวใหญ่รองลงมาแล้วค่อยตัวกลางส่วนตัวเล็กนี่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเลยตัวไหนเจ้ามันเข้ามันก็ขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละตัวไปนะคะทีนี้หุ้นใหญ่ถ้าจะฟันธงหรือว่า confirm การกลับตัวจริงๆภายใต้ตลาดหุ้นที่อาจจะยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นขาลงได้อย่างจบสิ้นนะนะคะพี่พี่ซันมี trick ในการดูยังไงบ้างคะ
อันนี้ครับเป็นตัวอย่างหุ้นที่กลับตัวแล้ว อันนี้คือหุ้นบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับ คือผมจะใช้เส้นสองร้อยวันเนี่ยก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้เป็นแนวต้าน จะสังเกตว่าอย่างเคสของ
ค่ะ
ที แอล ไอ เนี่ยมันเป็นขาลงมาเด้งชนแนวต้านไม่ผ่านลงต่อนะครับเด้งชนเส้นแปดเก้าวันไม่ผ่านลงต่อ อันนี้อยู่ดีกลับไปยืนเส้นแปดเก้ายืนเส้นสองร้อยนะครับแล้วสร้างฐานใหม่ โดยเชิงทฤษฎี Dow Theory เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าราคาหุ้นไม่ทำ low ใหม่ เมื่อเราใช้ Dow Theory Wyckoff Logic เราจะเห็นว่าโซนเนี่ยเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเป็นโซนที่ผ่าน accumulation phase แล้ว โซนนี้ผมมองว่ามันเป็นกรอบ กรอบสะสม กรอบสะสมที่เป็น accumulation phase และสามารถยืนเหนือกรอบกรอบสะสมได้หุ้นพวกนี้คือหุ้นที่เป็น uptrend แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้คือ pattern ที่ ยืนยันแล้วว่าหุ้นตัวนี้กลับตัวแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีหลายตัวที่ มันยังไม่ confirm แต่มันก็ทำท่าแปลกๆอย่างเช่นตัวนี้ครับ อันนี้แบมเนาะ ผมก็เห็นว่ามันลงมา
ค่ะ
แล้วมันก็เริ่ม ที่จะทำท่า bottom out อันนี้ผมก็ยังรอดูอยู่ว่าเอ๊ะมันจะสามารถผ่านเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ได้หรือเปล่า นะครับจุดตัดสินใจคือถ้าเกิดมันยืนเส้นสองร้อยวันได้เนี่ยผมก็มองว่ามันสามารถกลับตัวได้ครับ
ค่ะแล้วการเก็งกำไรในภาวะตลาดหุ้นที่ยังเป็นขาลงแบบนี้พี่ซันแนะนำยังไงคะหรือว่าเราอาจจะต้องยั้งมือกันไว้ก่อนนะคะ
เทรดระยะสั้นได้พอดีเมื่อวานผมผม live trade พอดีผมแบบ อันนี้เอาตัวอย่างนะครับผ่านไปแล้วแต่เนี้ยคือผม
ได้ค่ะ
live trade เพราะฉะนั้นคือผมไม่ได้มาคุยทีหลังเพราะ live trade กันมันก็มีคนดูเยอะ เมื่อวานผมผมซื้อหุ้นตัวนี้
ดิโต้
เป็นการกลับตัวแท่งแรกอาดิโต
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันกลับ ราคาหุ้นทำ low ใหม่แล้วมีการเก็บสะสม เก็บสะสม และเกิด pattern ที่เรียกว่า double bottom พอผ่านจังหวะนี้ไปก็คือจุดซื้อครับ
อืม
ก็มันก็ยังพอมีตัวเล่นเพียงแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นแรงแต่ผมก็ไปเก็งกำไรตัว ดิโตวอลแทน
ค่ะ
อ่าเห็นอย่างนี้นะครับแต่ดูเวลามันขึ้นนะ มันขึ้นแบบเราซื้อแทบไม่ทันเลย
ค่ะ
มันมาจากสิบสี่สตางค์เนี่ยครับ วิ่งขึ้นไปสี่สิบสตางค์ผมซื้อไม่ทันนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วมากแต่จังหวะย่อย่อลงมาเนี่ยพอย่อลงมาไม่ทำโลใหม่ตรงแถวยี่สิบสี่ตังค์ผมผมซื้อ พอขึ้นไปติดแนวต้านผมก็ขาย เพราะฉะนั้นคือรูปแบบการเทรดตอนนี้มันเป็นรูปแบบการเทรดแบบเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่า แต่มันก็ยังมี
ค่ะ
room ให้เล่นอยู่ครับ
ค่ะแล้วแล้วรูปแบบของนักลงทุนล่ะคะในช่วงนี้พี่ซันมีคำแนะนำไหมคะถ้าไม่ใช่ trader ค่ะ
ถ้าเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเหรอ
ช่วงนี้ใช่ค่ะ
อืม ถ้าจะซื้อหุ้นขาขึ้นอย่างหุ้นกลุ่มแบงค์ให้ซื้อตอนที่มันจังหวะที่มันย่อ
ค่ะ
อย่างเช่น เอ่อสัปดาห์ก่อน K-Bank ย่อใช่ไหมครับ ผมมองว่าเรายังไม่สามารถถือหุ้นยาวๆได้ เพราะว่าตลาดเนี่ย ภาพรวมมันยังเป็นขาลง
ค่ะ
อย่าง K-Bank อ่ะสัปดาห์ก่อนเนี่ย มันมีการย่อลงมา ย่อ แล้วเส้นสองร้อยวันมันรับอยู่ บริเวณนี้ถือว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดเสี่ยงซื้อที่มีนัยยะนะครับ แล้วสัปดาห์นี้มันก็ขึ้นไปละเนี่ยครับ เพราะหุ้น pattern ของหุ้นขาขึ้นเนี่ย ถ้ามันจะจบคือมันจะหลุดเส้นสองร้อยวัน แต่นี่มันไม่จบก็เป็นจุดรับ นี่ขึ้นมาก็เกือบสิบบาทแล้วนะนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้คือชุดที่เป็น up trend นะครับ ส่วนชุดที่เป็น downtrend มานานเนี่ย ผมมองว่าก็เป็นการมันจะมีสามชุด อันนี้คือชุดที่เป็น up trend ซื้อตอนย่อถูกไหม
ค่ะ
หรืออย่างชุดที่กลับตัวแล้วต้นรอบอย่าง ที แอล ไอ เนี่ย ก็อาจจะซื้อแบบ trend follow ได้ แต่ต้องซื้อจังหวะที่มันย่อเส้นสองร้อยวันหรือเส้นแปดสิบเก้าวันเช่นเดียวกัน แล้วก็ถือไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนชุดที่เป็น downtrend แต่พยายามทำท่า rebound จากข้างล่างเนี่ย ให้ซื้อจังหวะที่เกิดการกลับตัวแท่งแรก และติดแนวต้านให้ขายออกไปก่อน เพราะยังไงอ่ะสภาพสภาวะของความเป็น downtrend มันยังอยู่
อืม
ดังนั้นแนวโน้มของการที่มันจะลงมันจะมีมากกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้คือเล่นเด้ง rebound ขาลงเล่นเด้ง
ค่ะ
rebound ขาขึ้นให้ซื้อจังหวะที่ได้เปรียบนะครับ ถ้า break Dow Theory break Wyckoff เนี่ยให้ซื้อแบบ run trend และถือ แล้วก็นอกนั้นก็ให้เก็งกำไรแค่รายวันพอ
ค่ะ
เพราะว่าหุ้นตอนนี้ผมว่ามันมันยังถือยาวๆไม่ได้ครับ มันต้องเก็งกำไรระยะสั้น อันนี้ผมพูดถึงตลาดหุ้นไทยนะ
ค่ะค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะโยกเงินไปดัก short TFEX ที่แนวต้าน
ค่ะ
หรือไม่ก็ไปเล่นหุ้นจีน เพราะตอนนี้หุ้นจีนกำลังเริ่มขึ้นหลายตัวเลย เป็นเทรนด์ครับ
ค่ะส่วนปัจจัยที่มองไม่เห็นหรือความเสี่ยงในตลาดหุ้นไทยในปีนี้นะคะพี่สัน
พอมันเป็นปัจจัยที่มองไม่เห็นผมเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะผมเองก็คงไม่ได้รู้ไปมากกว่าพวกท่านอยู่แล้ว ผมแค่รู้ว่าสิ่งที่เรามองเห็นคือตัวเราครับ สิ่งอื่นเรามองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นคือถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิดเราก็แค่เพ่นเท่านั้นเอง ไอ้คำว่าปัจจัยที่มองไม่เห็นนะผมผมว่าก็เพราะผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน คือแต่ส่วนใหญ่ถามว่าถ้าเอาสถานการณ์โลกปัจจุบันเหรอ อะไรที่มันกระทบในวงกว้างของโลกก็อาจจะมีเรื่องของสงคราม อาจจะมีเรื่องของโรคระบาดที่เราเคยเจอมาแล้ว ถ้าในประเทศไทยผมว่าตอนนี้คือ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลมั้งครับ ซึ่งบางคนมองว่าเสถียรภาพของรัฐบาลมีมากมาย แต่ผมรู้สึกว่าการเมืองไทยมันพลิกกันในชั่วข้ามคืนเหมือนกัน บางคนบอกว่าอาจจะไม่เกี่ยว แต่ผมว่ามองว่าเกี่ยว เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ เป็นเรื่องของการที่เงินมันจะถูกกระจายไปที่ไหนนะครับ เรื่องของ government sustainability ก็สำคัญเหมือนกัน
ค่ะพี่ซันคะแล้วในส่วนของปัจจัยภายในอย่างเช่นเรื่องของบริษัทจดทะเบียนความเสี่ยงของบริษัทจดทะเบียนที่เราเคยเจอในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาปีนี้มีอะไรที่น่ากังวลใจไหมคะ
มีสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของเอ่อสามเรื่องแล้วกัน มีเรื่องของหนึ่งระเบิดเวลาหุ้นกู้ เพราะว่าหุ้นกู้เนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่อง Stark ขึ้นมาแล้วมันทำให้ตลาดมัน roll over ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือบริษัทจดทะเบียนหลายบริษัทเนี่ย ถ้า roll over ตัวหุ้นกู้ไม่ได้ก็มีความเสี่ยงที่จะ default ครับ ก็ต้องระวังบริษัทที่ออกหุ้นกู้มากๆ แล้ว roll over ไม่ได้นะครับข้อสองก็เป็นเรื่องของการที่เจ้าของหรือผู้บริหารเอาหุ้นไปจำนำ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าตลาดมันยังลงต่อเนี่ย ถ้าพวกเขาเติมหลักประกันไม่ทันก็มีสิทธิ์ถูก force sell อย่างหลายๆเคสที่ปรากฏอย่าง วาย จี จี เอส ซี เอ็ม อาร์ เอส พวกนี้ก็คือถูก force sell ลงมา ข้อสามก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังกันอยู่แล้ว ก็คือเรื่องปัญหาเรื่องของธรรมาภิบาลของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียน เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากจะทำให้มันดีก็ได้ เขาอาจจะอยากเอาเงินออกไปดื้อๆก็ได้ มันก็เป็นความเสี่ยงที่มันไม่ใช่ในภาวะแบบนี้นะ ผมมองว่ามันก็เป็นความเสี่ยงที่มันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยครับ คำถามคือจะทำยังไงให้ความเสี่ยงมันลดลง
ค่ะ
ก็ต้องเอาโทษหนักๆเช่นเรื่องธรรมาภิบาลก็ต้อง
อืม
ก็ต้องจับจับติดคุกอย่างเดียวครับเอาตรงๆ มันก็ไม่มีอย่างอื่น
ค่ะได้ค่ะก็สุดท้ายพี่พี่ซันอยากจะฝากอะไรนักลงทุนนะคะที่มาเจอกับเรื่องของจุดต่ำสุดของเซ็ตในรอบห้าปีนี้บ้างคะ
ผมมองว่าตลาดเป็นไซเคิล
ค่ะ
เพราะว่าผมผมไม่เชื่อว่าตลาดมันจะลงตลอดไป คือถ้าเรา track record มา ห้าสิบ ปีเนี่ย มันก็จะมีช่วงที่มันดี ช่วงที่มันเฉยๆ ช่วงที่มันไม่ดี บังเอิญตอนนี้พอดีเราอยู่ในช่วงที่มันไม่ดี
ค่ะ
แต่ไม่ดีมันก็กลับไปดีได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำคือเราต้องประคองตัวให้ได้ครับ
ค่ะ
ประคองตัวให้ได้ เราอย่าเพิ่งไปฝืนในจังหวะที่มันไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดการฝืนในจังหวะที่มันไม่ใช่เนี่ย มันทำให้เราหนึ่งเงินเราก็หาย สองกำลังใจเราก็หมด ดังนั้นการประคองตัวจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ตลาดจะเป็นยังไงอ่ะมันตอบไม่ได้หรอกครับ คือถึงผมจะ predict ว่ามันจะเป็นหนึ่ง สอง สามแต่เข้าจริงเราก็จะไม่รู้หรอกว่า มันเป็นแค่การประมาณการล่วงหน้าเท่านั้นเอง ผมเองก็ไม่ได้รู้มากกว่าพวกท่านเนาะแต่ก็อาจจะดูจาก
ค่ะ
เทคนิค หรือดูจาก พี อี ตลาดอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายถามว่าเราก็ต้องปรับตัวให้ได้ครับ เพราะว่า ผมว่าในยุคนี้ การสื่อสารมันค่อนข้างที่จะทั่วถึงทุกคนนะครับ การหาความรู้มันก็ทั่วถึงทุกคนเหมือนกัน ก็เรา เข้ามาในตลาดหุ้นแล้วก็ ถ้าไม่มีความรู้ก็เหมือนไปเป็นหมูให้เขาเชือด ก็ต้องมีความรู้ครับ แล้วก็ต้องมีวินัย ถ้าไม่ใช่ก็ต้อง ยอมมอบตัว แล้วลงจังหวะใหม่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ซันมากๆเลยนะคะที่ให้ทริคนะคะแล้วก็ให้มุมมองพร้อมกลยุทธ์กับ TNN ของเรานะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับหมวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ซันกระทรวงจารุศิระนะคะผู้ก่อตั้ง Super Trader นะคะแล้วก็เป็น Full Time Trader ชั้นนำของประเทศค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับการลงทุนและมุมมองของพี่ซันกระทรวงนะคะเบื้องต้นประเมินในเชิงของเทคนิคทั้งหมดสาม Scenario ด้วยกันนะคะภายใต้ Set Index นะคะที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสนะคะทางเลือกแรกนะคะจุด bottom น่าจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะคะแล้วดีดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนได้นะคะ Scenario ที่สองค่ะเซ็ตอาจจะมีโอกาสลงไปที่ระดับ หนึ่งพัน จุดนะคะและในกรณีแย่ที่สุดนะคะทางเลือกที่สามนั่นก็คือจะมีความเสี่ยงลงไปที่บริเวณหกร้อยเจ็ดสิบจุดนั่นเองนะคะพร้อมให้เคล็ดลับในการทั้งเทรดนะคะและการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะกับหุ้นแต่ละประเภทค่ะวันนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเทคนิคนะคะแล้วก็ได้ทั้งมุมมองค่ะเกาะติดตลาดหุ้นไทยไปต่อนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันยังมีโอกาสอยู่นะสำหรับนักลงทุนเพียงแต่ว่าเราจะต้องเลือกจังหวะให้ดีและเลือกวิธีการให้เหมาะสมเลือกให้เหมาะสมกับภาวะตลาดในช่วงนั้นๆนั่นเองค่ะนี่คือทั้งหมดของ TNN Wealth ของเรานะคะทุกท่านสามารถเกาะติดนะคะการลงทุนทุกสินทรัพย์กับเรา TNN Wealth Live ได้นะคะทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้ธนวัฒน์ปนโชติและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online